สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมฮาจีนะ ก็ วันนี้อยู่กันในคลิป Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Rush Point นะครับผมจริงๆมันเป็น map มีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Valorant ซึ่ง สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็หลักๆตอนนี้ก็จะมี Casual กับ Unranked นะครับผม Unranked จะเป็นโหมดจริงจัง Casual ก็เล่นปกติกับ Deathmatch คือยิงกันเกิดเรื่อยๆซึ่งเกมนี้มี skill ไหมมีแค่ skill เดียวที่เหลือจะเป็นระเบิดแฟลชระเบิดไฟระเบิดนู่นนี่นั่นนะครับเหมือนเคาน์เตอร์แต่ปืนจะเป็นปืนประมาณกึ่งๆ Valo เดี๋ยว แต่ก่อนอื่นอ่ะถ้าใครจะมาเล่นนะผมแนะนำว่าปรับด้านบนด้วยปรับเซิร์ฟเวอร์ด้วยเพราะว่าผมแนะนำว่าเล่นเอเชียดีกว่าถ้าเล่น US คือมันเจอคนโหดแล้วยิงไม่ได้เขาอาจจะยิงง่ายกว่าเรา <laughs> ว่าเรา ping นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากดเล่นกัน ก็เกมนี้เวลาที่คุณอ่ะออกเกมกลางคัน แบบกด Alternate F4 เลยมันจะไม่ออกห้องเก่านะคุณต้องกด K แล้วกดออกมา เท่านั้น โอเคตอนนี้ก็จะมาเลือกตัวนะครับผมซึ่งมันมี5ตัวมี Proto Healer Healer Sentinel Sentian Edila Soul Proto นี่น่าจะเป็นสแกน Healer ก็เป็น heal Sentinel เป็นวางป้อม Eula ก็คือเรียนาใน Valo แหละที่ดูดเลือดได้แต่ว่า เอล่าเนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวที่แลกกับการ เลือดจะลดเรื่อยๆถ้าเรายิงตายเลือดจะมันจะได้ไอ ออฟ ลูกแก้วเลือดมา แค่ตอนใช้ skill นะแต่ตอนใช้ skill เกราะคุณจะลดด้วยเพราะงั้นก็ระวังด้วยนะครับผมแถมตอนเก็บเลือดอะเกราะคุณจะไม่เพิ่มเพราะงั้นตัวนี้ยัง ไม่แนะนำให้ใช้ skill ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแต่ถ้าเลือดไม่ได้เหลือ40 50ผมไม่แนะนำให้ใช้มันไม่คุ้ม ระบบปืนผมว่าก็ มันคือ Valo แต่ บางที bullet error มันค่อนข้างเพี้ยน ผมยิงไปก่อนกระสุนแม่งเด้งขึ้นขวาบนเลย ทั้งที่ผมยิงเฉยๆนะอันนี้คือจากประสบการณ์ที่โดนมากับตัว ก็ตัว G drop นะครับผม mark ผมยังไม่รู้นะ เกมนี้เอ้ย เจ็บโอ้โห FPS ผม drop มาก ตาย ผมเจอละ โอ้แม็กหมด ลืมดูแม็ก <laughs> นี่เอ้ยแต่ผมชอบดีไซน์ปืนนะดีไซน์ปืนมันเท่ดี แต่มันเหมือนจะไปก๊อปเกมอื่นมาเลย ไป เพื่อนโดนมัวแต่มองขวาบน ผมเล่นไอ ลองเล่นแบบไอ้นี่ดูแล้วกัน ถ้าไม่ไหวผมน่าจะต้อง eco round eco round เดี๋ยวมันเป็นเรื่องของ Valo นะ ใครที่เคยเล่นน่าจะรู้ แต่ว่าคนที่ไม่เคยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายที่หลังแล้วกัน โอเค เกมนี้มี skin อยู่นะ แต่ว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นได้ไม่นานนี้ โอ้เกาะแตกแต่ผมไม่ชอบอ่ะแม่งมีบอกเกาะพังด้วย โอ้แม่งยิงติดหลังเพื่อนได้ด้วย รู้สึกไม่ค่อยชอบอะไรเลย One tap มันจะ ping ๆหน่อยนะของผมอ่ะ กด E ค้างได้แล้วก็เราไม่ต้องถือระเบิดอะไรก็ได้นะ กด E ค้างมันก็ไอ้นั่นเลย อ๋อเหลืออยู่คนเดียว เหลือเลน่าฝั่งโน้น โอเคมันปาข้ามมา สวย ไม่ใช่ปาสิเมื่อกี้สแกนของเพื่อนนะครับผม คนชื่อเคสอะคนอยู่ที่โลอะ มันเป็นตัวสแกนได้เกือบทั่วแมปอะแต่ว่ามันก็ต้องเลือกดีๆอะ มี2ชาร์จมั้ง โอ้ติดกันเหลือเกิน เพื่อนถึงกับแสบตานะฮะ ไปไม่เป็นเลยนะฮะ มุมแอบเยอะอยู่นะ ว่าถ้าเกมทำเป็น e-sport ถ้ามันทำมาดีว่าเป็น e-sport ได้เลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ มันดูก๊อป Valo ที่มีอยู่แล้ว กด Y ดู กดตัว T ดู skin ได้นะกดตัว Y ดูได้ เหมือน Valo เลย เหมือน Valo Counter เลย กึ่งๆอ่ะสำหรับผม แต่ผมรู้สึกว่าปืนที่ผมว่าโกงสุดคือ Sentinel ปืนยิงประมาณยิงแขน ยิงแขนอะ ยิงแขนอะตายแน่นอน คืออัดแขนอะตายแน่นอน โอ้เดินมา one tap เฉยเลย <laughs> นอกยิงไม่ทันรู้เหรออ๋อโดนอยู่แต่ เอ้ย Phantom ผมรู้สึกว่า Electri มันก็คือ Phantom อะ ส่วนไอ้ Crimson แม่งคือ Phantom เวอร์ชัน beta ของ Valo อะ อันนี้เผื่อใครไม่ทัน beta Valo จะรู้ใครทัน Valo beta จะรู้ว่าไอ้ Crimson ปืนเกมนี้แม่งโมเดลคล้ายๆกับ Phantom สมัย beta เลย ที่ผมจะเข้า site ไป น็อกหนึ่ง แล้วผมจะติดยิงยกทำไมเนี่ยไม่ได้เล่น PUBG โอ้ลากไม่ลง อ๋อโดนวันแถบ ก็เป็นไงบ้างครับก็จริงๆผมอยากให้ทุกคนอ่ะมาเล่นกันเองจะดีกว่า ก็ถ้าใครชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งแมปไว้ใต้ล่าง description เนาะ สำหรับใครที่อยากเล่น ก็ถ้ามีแมปอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นแล้วก็แคสให้ดูกันอีกนะผมแล้วก็ลองแนะนำดู โอเคถ้างั้นเอาไว้เจอกันนะผมในคลิปหน้านะบ๊ายบายครับ